สวัสดีครับ เจี๊ยกเจี๊ยกเอาละครับ วันนี้มาเสนอคำว่า monkeyaround. Monkey around ไม่ได้แปลว่า ลิงไปรอบๆนะครับ เจี๊ยกเจี๊ยกอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้ว monkey around แปลว่า เล่น ใช่แล้วนะครับ แล้วถ้าจะบอกว่า หยุดเล่นนะครับ ตั้งใจเรียนนะลูกก็ Quit monkeying around. Study hard, kid. Quit monkeying around. แค่เติม ing ที่หลังนะครับ แสดงว่า monkey around ก็เป็น phrasal verb หรือว่ากริยาวลีนั่นเองนะครับ Quit monkeying around. Study hard, kid. หยุดเล่นได้แล้วนะครับ ตั้งใจเรียนนะลูก หรือยกตัวอย่าง เช่น Hey, don't monkey around. We have work to do. ที่แปลว่า หยุดเล่น กลับมาตั้งใจทำงานนะครับ Okay, so thanks for watching and have fun. Monkey around. เจ๊กเจ๊กเจ๊กขอบคุณและสวัสดีครับ.